งานประดิษฐ์สัปดาห์นี้นะคะ รถของเล่นจากขวดพลาสติกค่ะเด็กๆ อุปกรณ์มีขวดน้ำ ฝาน้ำ ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ เราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ คุณครูจะใช้ธูปนะคะ จี้ไปที่จุดทั้งหมดสี่จุดที่ขวดน้ำนะคะ ตามตัวอย่างแบบนี้เลย ขั้นตอนนี้เด็กๆให้ผู้ปกครองทำให้นะคะ เพราะว่าอันตรายมากค่ะ จี้ขวดเสร็จแล้วไปจี้ที่ฝาน้ำต่อนะคะ ให้ฝาน้ำมีรูทั้งหมดสี่อันนะคะ จี้รูตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วใช้ไม้เสียบลูกชิ้น เสียบไปที่รูที่เราจี้ไว้ แล้วก็ใส่ฝาน้ำค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเราทำเสร็จแล้วรถของเราก็จะมีล้อแล้วค่ะ เอาไว้วิ่งได้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มัดเชือกค่ะ เพื่อที่เราจะได้มีเชือกเอาไว้จูงรถค่ะเด็กๆ แบบนี้ค่ะ จูงรถเล่นแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ เด็กๆจะได้มีของเล่นไว้เล่นที่บ้านไงคะ เป็นไงคะ รถของเล่นของเราง่ายนิดเดียว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ